แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมหวานหวานมาแล้วจ้า หวานหวานแดงแดงจ่ายวายเลยพี่น้อง เนื้อบักใหญ่เลยพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนฮ้อนจังซี่ต้องกินแตงโมเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะหวานหวานเย็นๆเย็นเจี๊ยบหวานจ๋อยเลยพี่น้อง กินแตงโมนะครับกินแตงโมนำกันเด้อ อุ้ยแดงจึ่งครึ่งเลยพี่น้อง จานใหญ่ๆพูนๆเลย เดี๋ยวต้องก็ไป แช่ตู้เย็นจักหน่อยให้มันเย็นๆนะพี่น้องเนาะ เย็นเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเลยพี่น้อง อากาศร้อนๆต้องแตงโมเย็นๆหวานๆนะครับ ซื้อมาหน่วย40 บาทพี่น้อง รถมาขายอยู่ข้างล่างนี่ล่ะ แตงโมอย่างนี้เขาเอิ้นแตงโมลาย สมัยก่อนบ้านเฮามันเป็นแตงโมอั่น เปียกสีอั่น อิหยังล่ะ
มันก็คือกันเบิด
แตงโมพันธุ์พื้นบ้านเฮาเนาะ เปียกสีเป็นอิหยังเนาะเปียกสีแหล่ๆ
มันมีแต่แบบนี้แหละ
สมัยเก่าเป็นจั่งซั้นเดะสมัยเราเป็นเด็กน้อยแตงโมอั่น บ้านเราสมัยเก่าดั้งเดิมเลยเปียกสีแหล่ๆไป
ก็แบบนี้แหละ
อันนี้มันเปียกลายๆพัฒนาเขาพัฒนา เขาเอิ้นอิหยังพี่น้องเขาเอิ้นพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อุ้ยแดงคักแดงแน่กำลังพอดีเลยเดะเนี่ยเอาไว้โดนอีกจักหน่อยมันสิเขาเอิ้นเป็นหยังมันสิจาวมันสิจาวบ่
สุก
มันสิสุก มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อซิมเบิ่งจักคำก่อน ซิมให้พี่น้องเบิ่งก่อน ดีล่ะ สุดยอด หวานเจี๊ยบไปเลยพี่น้อง แตงโมหวานๆครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ <coughs> ชื่นใจมากๆร้อนๆอย่างเงี้ย สุดยอดพี่น้องมาเด้อมาเด้อครับแตงโมครับแตงโม